ตอนแรกของลูกค้าเนี่ยมันเอาวางไว้มันเอาวางไว้ด้านนี้แล้วก็ไปโดนสายใบพัด ตัวนี้มันขาดและสายสัญญาณเมื่อกี้ผมลองบินแล้วมันสั้น บินไปได้หน่อยเดียวสัญญาณหลุดเมื่อกี้เนี้ย แล้ว servo ไม่ทำงาน up ก็ไม่ยอมทำงานเมื่อกี้เนี้ย อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนถ้าดีเปลี่ยน receive ใหม่ตัว แล้วเพราะว่าสายสัญญาณเวลาบินไปไกลปุ๊บมันหลุดเมื่อกี้เนี่ยผมลองบินแล้ว สายสัญญาณทำงานไม่ได้ เพราะสายสัญญาณพวกนี้ถ้าปลายขาดหน่อยครับมันจะสั้นสัญญาณจะหลุดเลยครับเมื่อกี้ลองบินแล้วไม่ได้ เพราะสายสัญญาณมันจะต้องเป็นเป็นเป็นอย่างนี้ ปลายมันจะอ่อนนี่มันจะเป็นรุ่น อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นรุ่นเนี้ยมันจะยาว มันจะมีปลายสัญญาณเนี่ย ปลายเนี่ยมันจะต้องมีหนวดหนวดยาวมันจะเท่ากัน ระยะความไกลมันจะได้ครับแต่อันเนี้ยมันโดนตัดขาดไป สายมันจะไม่เท่ากัน พอไม่เท่ากันปุ๊บเวลาเราบินไกลๆหน่อยมันก็หลุดพอเมื่อกี้ผมลองบินแล้วขึ้นไปได้ระยะนั้นทำงานสั่งไอ้ พวกรีทรง receive สัญญาณไอ้ servo เนี่ยทำงานไม่ได้เลย up ก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนเปลี่ยนตัว receive ใหม่แล้วก็เดี๋ยวลองให้ทีนะครับตอนเย็น